ดาวเรือง ทำไมพาพ่อมุดเดินมาทางนี้ล่ะ
หมุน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 
สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนจ้าสวย จ้าสวยจ้าสวย จ้าดีๆกวักดิ สวย
<laughs> ดาวเรืองไม่มีกล้วยทำไม่สวยหรอกเนาะดาวเรือง
มา ลง อี เอ้ย ไป
มันก็ยังขึ้นไม่เสร็จเลยจะพาดาวเรืองเดินแล้ว
เลย
เนาะดาวเรือง
ไป เออ คิดว่าจะฟื้นขึ้นไม่ได้วันนี้ ถ้าเป็นเหมือนเมื่อวาน
อันนี้เปิดแอร์ไหมเมื่อคืนเปิดแอร์ไหม ไม่เปิดละสิ
ไม่เปิดหรอกนอนร้อนร้อนเลย
<laughs> บอกแล้ว
อยู่แบบ ร้อนร้อนเลยเมื่อคืนทนเลย
บอกแล้วเปิดไปแล้วเป็นไข้หนักกว่าเดิมนะ
นอนไม่หลับเลย อืม ใครมาขโมยตัดหญ้าตรงนี้วะ
เอา
โดนต้นต้นเลย
<laughs> เดินโจรปล้นตัดหญ้าอีก เนาะดาวเรืองดาวเรืองแอบมากินหรือเปล่า
โอ้ยดาวเรืองแอบมาไปกินผมเมื่อคืนนี้ดาวเรือง
ดาวเรืองแอบมากินหญ้าพ่อเหรอลูก <laughs>
แอบมากินเลยใช่ไหม โอ้มันแดดมันร้อนบ้างเถอะหยุดฝนก่อนเถอะ
มันก็มันร้อนแล้วนี่ไงแดดมันไม่ร้อนตรงไหนเยอะ
เอา ตกทุกวันโคตรฝนนะ มัน ดินมันแห้งสักนิดสักหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งตกครั้งหนึ่งพอดี
ไม่ใช่หรอกอยากให้พี่ทองหายตกมันก่อนละสิ
ท้องไม่หายตกมันสักที พูดแล้วก็พูดแต่เรื่องเดิมๆ
ก็
เอฟ ซี บ่นแล้ว เอฟ ซี ก็บ่นให้ลูกชาย
อ๋อก็ บอกว่าอย่าให้ฝนมาตกบ่อยสิ
ไม่อยากให้มันตกแต่มันตกทำไงล่ะเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวมันก็ไม่ตกแล้วมันแดดออกแล้วเนาะดาวเรืองใช่ไหม
เพื่อนกระปอมทำไมเยอะเลยวะ
อืม
ฮะ
พูดไปแล้ว พูดบาปนางเนาะดาวเรือง
เพื่อนกระปอมส่งเสียงเยอะๆไปหมดเลย มาทำใจขึ้นกัน ไปบ้านดาวครับ อืม
วันนี้จะเป็นยังไงดาวเรือง
เออ
อะไร
เอฟ ซี รู้ไหมผม ไอ้ที่กระปอมนี่นึกว่ามีคนเดียวได้ยินเมื่อวานเปิดไปเจอเชฟกระปอมเหมือนกัน
อืม พูดที่พูดเฮ้ยเนาะ
เอาจริงๆเนาะเย้เป็นไงเหรอฮะ
ว่า ชื่อเขาก็ตั้งนานแล้วตัวเองเพิ่งเคยเห็นบ้าไม่เคยดูแข่งมาสเตอร์เชฟมาเยอะ
ไม่เคยเห็นกำลังเห็นเมื่อวานเอ้า โอ้ยนึกว่าโลกนี้มีคนเดียวมีมีเพื่อนอีก โอ้ เชฟกระปอม โอ้ โอ้ เอฟ ซี ไม่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกว่าชื่อนี้มันมาได้ยังไงนะ เออว่าแปลกแล้วยังมีแปลกด้วยอีกเอ๊ะ มีคนอยากแปลกเหมือนเหมือนอีก เออ
ไม่ได้อยากเหมือน
ไอ้ปอมนั่นก็ทำกับทำเป็นเชฟทำกับข้าวอร่อย ตอนนี้ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
พวกไร
เอ้ยนี่หรอเอ้ยอย่างข้างเนี่ยอะไร
<laughs>
เต้เต้
เอานี่ดาวเรืองไม่แวะหาพี่ฟ้าเลย
เรื่องบอกพี่ฟ้ามารออยู่นี่แล้วไปหาอะไรอุดปากพี่ฟ้าไว้ก่อนไป
<laughs>
เจ๊หน่อยไม่เคยทันการเหตุการณ์เลย
โอ้ยเราจะทันไล่ป่านนี้ยังไม่ออกจากบ้านอยู่
ยอมเลยไม่มีสมองคิดไม่มีอะไรเลย เนาะนาย เอาไปเอาไปเทิดมองได้ได้วะ
เอาไปเทิร์นไม่ได้หรอกดาวเรืองบอก ไม่รับเธอ
ตรงไหนรับคืนมีตรงไหนรับคืนบ้าง
ไม่มี ดาวเรือง ทำไมพาพ่อมุดเดินมาทางนี้ล่ะ <laughs> ให้พี่ฟ้ากินอ้อยแล้วดูดูดู กินไปเลยตัวเองน่ะ ไม่ต้องมีเสียงเลยนะ ไม่ต้องร้อง ไอ้เหรอ กินเงียบๆห้ามส่งเสียง มาละดาวเรืองมาแล้ว
ที่ไม่ถึงปัดไม่เดิน
โอ้นี่ไม่เข้าหาเพื่อนซีเลย นี่ดาวเรืองไม่แวะหาอะไรพี่ฟ้า ยืนกินอ้อยไปไปดูจันจ้าดีกว่า เจ้าเจ้า ดีจ้าเจ้า ยิงจอจอ เดี๋ยวรอปู่มาก่อนนะ ค่อยกินค่อยกิน นายจ้าสวัสดีจ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆหน่อยวะ ไหนสวยๆนะทำไงขาด้วย เดี๋ยวเร็ว อืม ออกแต่เสียง
ใส่หมุนเบิงใส่หมุนเบิงใส่หมุนเบิง หมุนจังสั่นสิหมุน
เอือเอือประท้วงเอาเด้อ มีลาเนาะเจ้าเนาะ ไปป้อนสักทีใช่ไหม
หมุนหมุนหมุนบอกว่าหมุน หมุนเบิงหมุน หมุนอ่ะหมุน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 จังสั่น ผู้ใดก็พาหมุนจังสั่นวะ
ทีนี้ก็ไปได้
ฮะฮึฮึ ฮึ
โอ้
ฮึ
ตื่นเช้ามาจะได้หู นักหัวเขานักหัวเขาสั่นเดือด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 
บอกว่าให้หมุน
ไหนจ้าก่อนจ้าดีกว่าจ้าสวยๆเลยเลยขาด้วย ขายังไง
หมุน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 
อืมหืมหืมหืม
เมาไปเมาไปแต่แว่นตาแล้วก็ยอดยอดตามมอง
หมุนยังจังสั่น ฮะ
เดี๋ยวเขาก็เห็นแต่เขาไปนั่งไหวเว่าเขาปอกปอกเขา
หมุนยังจังสี่วะ
บอกมันไหลไปได้ก็ว่าแต่มัน ยางไหลไปมาไหล
เออ
เมานะ
ทำดีๆวะเจ้า
เป็นเดือนจักว่าไหลเที่ยวคนเปิดไปก็เห็นแต่สมองเว่าเป็นโทรศัพท์เงียบอยู่
เออเออเออดูดูดูประท้วงแล้วประท้วงแล้ว
เอ้ ย เอ้ย
เป็นเดือนที่เรา
หมุนก่อนหมุนหมุนดีดีหมุนง่วงน่ะ
บุญเขามือ มือนั่นเองเนาะ
หมุนอะไรอย่างนั้น
เข้าไปบุญเขากับมือนั่นเองมันเดือน
คนขี้ลาย อ่ะหมุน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 อ่ะหมุนหมุนหมุน วู้ เย้เขาก็ว่าบ้านผู้ดิน โบนมองประตูนั่น มันเฮ็ดสูงมันเฮ็ดสูงโพด แน่เบิ่งมันก็สูง
อร่อยไหมจ้าอร่อยไหม หมดแล้วโบเบสแล้วนั่น หมดแล้วหมดแล้ว ยังไงแล้วขอฝาก สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไหนจ้าเสียงก่อนเลย จ้าก่อน ดีดูไม่ทำเลย